ไข่ปลาบิน Flying fish. แต่มันบ่แม่นไข่กุ้งเนาะ มันเป็นไข่ปลา สีสันพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่คู่สู่คน มาพ้อกับสาวต่ายคนเก่าคือเก่าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ตำกุ้งสดแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง โอ้ย เมี้ยนอันแก้วข้างล่าง แนวตรงนี้มันบ่แม่นหม่องนั่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นกีดๆ จักหน่อย พี่น้องจ้า ข้าวปุ้น เฮ็ดเป็นตับดีๆ ตัวละ <laughs> กินกับขนมจีนแก้เผ็ดเด้อพี่น้องจ้า อัลฟาฟา ผักกาดขอด แครอท พี่น้อง ขาดบ่ได้แครอท ช่วงนี้มันแซ่บต่อ กรอบหวาน พี่น้องจ๋านำเสนอ ไข่ปลาบิน Flying fish. สมมุติว่ามันเป็นไข่กุ้งพี่น้อง ตำกุ้ง ส้มตำกุ้งสดกับไข่กุ้ง สมมุติเอา สิว่าไข่กุ้งก็ว่าได้เด้ มันคือ <laughs> สิตั๋วพี่น้องก็ได้ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง อ่ะ แต่มันบ่แม่นไข่กุ้งเนาะ มันเป็นไข่ปลา แซ่บ แครอทแคลเซียมเยอะ เอาไม่ใช่ วิตามินซี มีเบต้าแคโรทีนด้วย บำรุงผิวนะคะ กินโลดพี่น้อง กินสดๆ ให้แซ่บ แซ่บ สีสันพี่น้อง บ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ มืดๆ พี่น้อง เป็นอึมครึมทึมๆ จั่งซี้ล่ะ ตลอดเลย เกือบเดือนละ เป็นเดือนละ บ่มีแดดแกงจ่างป่างจักเทื่อ เฮ็ดคลิปก็สิมืดๆ เผ็ดสะใจเข้มข้น สาวไทยใส่พริกแห้งผสมพริกสดพี่น้องจ้า ก็เริ่มทานเส้นขนมจีนก็ได้ สาวไทยโดน เกือบลืมเว้าเรื่อง สิพากันย้ายไปอยู่หม่องใหม่แล้วพี่น้องจ้า เอ้า ที่มีใส่สุดแล้ว อะไรคะลูก อู้ very good.
Mommy, I got my
Beautiful. มานี่มาลูกมา
Cat.
Wow, cat. Very nice.
I put the
Cat shirt.
On for Kim.
Thank you.
You want come to put on top, so I have to put on top.
อ๋อ โซอีแต่งตัวให้น้องไปเลย <laughs> แม่บอกว่าสิเปิดน้ำในอ่างให้นะ อาบน้ำถูโตอีหยังให้แล้วนะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดคลิปจักบาดเด้อ เล่นอยู่นี่ในอ่างนี่ล่ะ จัก 15 นาทีละ ปกติเพิ่นอาบน้ำมันสิเล่นในอ่าง เล่นน้ำเล่นของเล่นอะ มันคิดจั่งใดบุมื้อนี้ ลุกขึ้นมาเองเลย ออกจากอ่างแต่งตัวให้เจ้าของให้น้อง เรียบร้อยเบิด <laughs> เอามาเก่งแท้นะ เออ ลูกสาวนี่ โซอี ได้ย้อนได้ย้อนตัวพี่น้องจ๋า สาวตายว่าสิมาเว้าเรื่องย้ายที่อยู่พี่น้อง ตอนแรกได้งานอยู่สิงคโปร์แล้ว เงินเดือนหลาย เงินเดือนเกือบเท่าหนึ่งที่ได้อยู่ออสเตรเลีย สามีสาวตายอะ เหตุผลเป็นหยังคืออยากสิย้ายงานย้ายประเทศเหรอ ก็อยากหาประสบการณ์งานใหม่พี่น้องจ๋า สามีได้งานอัน เขารับสมัครผู้จัดการไง มันก็สิเป็นอนาคตของเพิ่นเนาะ เพิ่มประสบการณ์การทำงาน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็มีหลายเหตุผลอยู่ เดี๋ยวสิมาเว้าอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวสิออกมาเว้าอีกเทื่อหนึ่งเรื่องนี้พี่น้อง เรื่องเหตุผลเป็นหยังคืออยากย้ายประเทศ ย้ายงาน ย้ายหม่องอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าอีก เดี๋ยวสาวตายสิมาเว้าให้ฟังอีก เอาเป็นสเต็ปเป็นข้อๆ ก่อนนะพี่น้องเนาะ ตอนแรกได้งานอยู่สิงคโปร์ บัดนี้บ่ไปพี่น้อง บ่ไป เพราะว่าเขาให้ไปอยู่สิงคโปร์เลย เนื้อหวาน แซ่บ คือแซ่บแท้กุ้งแหม งานที่สมัครไปอะ เป็นผู้จัดการเด้พี่น้อง เป็นผู้จัดการของแซนด์วิช สาขาสิงคโปร์ เขาบ่ให้ไปอยู่เมืองไทย เฮาน่ะอยากไปอยู่เมืองไทยไง เพราะว่าค่าครองชีพมันถูกกว่า ลูกก็มีโรงเรียนหลากหลายเนาะ ก็สิไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์นั่นน่ะพี่น้อง เพราะว่ารายได้มันสูงอยู่เด้ อยู่สิงคโปร์ เงินเดือนหลาย เงินเดือนที่ได้น่ะ สามารถส่งเรียนลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ทั้งสองคนได้เลย โซอีกับพี่เมย์ อยู่เมืองไทยนะ ส่งเรียนอยู่เมืองไทย บ่แม่นอยู่สิงคโปร์ แต่ว่างานเขาบอกว่า มันเสียใจตรงนี้แหละ ไปบ่ได้ เขาบ่ให้ไปอยู่เมืองไทยพี่น้อง เธอต้องอยู่สิงคโปร์ ต้องอาศัยอยู่สิงคโปร์ทั้งครอบครัว ก็เลยบ่เอา เป็นหยังคือบ่อยากไปอยู่สิงคโปร์ติ ค่าครองชีพมันแพงมากพี่น้อง ไปอยู่หั้นเฮาก็บ่ได้ขี่รถ รถยาก หารถขี่ยาก ไปศึกษาข้อมูลมาละ ส่วนมากใช้แต่ทรานส์ฟอร์เมอร์ ใช้แต่รถไฟ รถบัส เขาเป็นประเทศที่ว่าพัฒนาแล้วนะพี่น้องเนาะ มันก็สะดวกสบายอยู่ แล้วของมันแพงแพง แล้วค่าโรงเรียนลูก ค่าที่อยู่อาศัยบ้าน เฮาต้องเช่าเอง ก็เลยว่า โอ้ คันไปอยู่สิงคโปร์ก็บ่ต่างกัน ลำบากกว่าอยู่นี่ก็บ่ต้องไปอยู่อะพี่น้อง อยู่นี่ก็บ่ได้ลำบาก แม่นบ่ แม่นบ่ ไปลำบากบ่ไปเด้อ ไปลำบากก็ยังบ่ทอ บ่มีเงินเก็บอีก เพราะว่าไหนจะค่าเทอมลูก ไหนจะค่าบ้าน ไหนจะค่ากินค่าอยู่ แทนที่สิมีเงินเก็บมันสิมีหนี้ล่ะ ก็เลยบ่พากันไป มันบ่คุ้มเนาะ บัดนี้ต่อมามาเบิ่งงานอยู่ งานที่สอง กำลังสมัครไป งานอยู่อินโดนีเซียพี่น้อง เป็นงานเหมืองนี่ล่ะ ที่เพิ่นถนัด งานไฟฟ้า สามีสาวตายเฮ็ดงานเป็นวิศวกรไฟฟ้าเด้อพี่น้อง เกี่ยวกับพวกรถไอ้ พี่น้อง กุ้งตัวนี้ เกี่ยวกับ สามีสาวตายวิศวกรไฟฟ้าเกี่ยวกับรถ รถทรัค รถใหญ่ๆ อะ พวกเครื่องจักรเครื่องหยังมันต้องซ่อมตลอดเวลาอยู่แล้วพี่น้อง มันใช้งานหนักเนาะ มันต้องมีช่างประจำ แล้วลาวเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแฮง ลาวอายุห่างสาวตายปีเดียวเอง อายุ 37 ปี กำลังเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังอันดีอะ แบบว่าประสบการณ์ทำงานก็แน่นละ กำลังไต่เต้า ในช่วงไต่เต้า แล้วเพิ่นนั่น เทคโนโลยีอิหยังเพิ่นเก่ง เพิ่นเก่งคอมพิวเตอร์ เก่ง ใช้คอมพิวเตอร์กับยุคสมัยใหม่ได้หั้นนะ ใช้คอมพิวเตอร์เป็น เพิ่นก็เลยก้าวหน้าในการงานเพิ่นเร็ว เพิ่นฉลาดเด้ สามีสาวตายฉลาด นี่แหละกำลังสมัครงานอยู่อินโดนี่แหละ โรงเรียนฟรี ที่อยู่อาศัยฟรี เขาจ่ายให้ เบิ่งว่า ดูว่าสิได้บ่ คันได้เดี๋ยวสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อัปเดต อัปเดต ครอบครัวเดียวกันเนาะ ให้ลุงป้าน้าอาเฮาฟัง ลูกหลานสิเฮ็ดหยังก็เว้าให้ฟังเบิดละเพิ่นเด้ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เบิด แต่งตัว เตรียมของ เตรียมของให้โซอี้เพิ่นสิไปเล่นบ้านหมู่ หมู่โทรมาชวนไปอั่น เพเดย์ ไปเล่นค่ะ อาจ้า ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสไตล์ ขอให้มีความสุขหลายๆ พี่น้องจ้า ถ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้า